สวัสดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน พบกับเจซีในตอนเช้าๆ มื้อนี้ก็บ่ได้มีหยังหลายค่ะ มีผู้บ่าวน้อยโทรหาเล่นซื่อๆ นี่แหละค่ะ <laughs> สบายดีผู้บ่าว เจ้าชื่อหยัง ฮะ
ไส ชื่อไส
อ่ะ เจ้าฮู้จักข้อยติ
จักแล้วเนาะ FC เด้
แม่นบ่ FC ซื่อๆ นี่นะ FC ซื่อๆ บ่
ซื่อๆ แล้วคันพ้อนี่
อ้าว สิเฮ็ดจั่งใดคันพ้อ ฮะ
ฮะ
คันพ้อสิเฮ็ดจั่งใด คาบแล่นเลยติ
หยอก หยอก
โอ้ย หน้าข้อยบ่ได้เป็นตาหยอกปานนั้นเด้อ ข้อยย้านเจ้าไล่ให้นั่นดอก เจ้าอยู่บ้านใดผู้บ่าว
โนนวิไลครับ
<laughs> โนนวิไลบ้านใด โนนวิไลเนี่ย อยู่ทางใด ประเทศใด
ประเทศลาว
แม่นแต่บ่ แขวงใด
แขวงลาว บ่แม่น แขวงสะหวัน
บ่แม่นแขวงเดียวกันติ
แขวงสะหวัน แม่น เมืองเดียวกันพร้อมติ เอ้า ไปก่อนในกล่อง
ฮะ
ไปก่อนในกล่อง
จักไผแหละ เจ้าโทรหาหรือข้อยโทรหานี่
อาบน้ำแล้วไป กินข้าวแล้วไป
กินแล้ว กินกับกุ้งเด้า โอ้ย กุ้งเต้น
มันเต้นอยู่บ่ตอนกินน่ะ มันเซาเต้นแล้วบ่
บ่ มันถืกตำ มันถืกตำแล้วมันก็เลยบ่เต้น มื้อใดคะสิลงมา
กินข้าวหรือบ่ทันกิน
ว่าสิลงมาหาน่ะ มื้อใดน้อ
มื้อก่อน เบิ่งก่อน
แขวนพระแหน่เด้อ
โอ้ย นี่นะ มีพระอยู่นี่
<laughs> พระน่ะรอดอยู่ พระรอดบ่ล่ะ
พระน่ะรอด คนนี่
บ่รอด เจอโลดแหละ ซกท้องแบกเข้าป่าแล้วแหล้ว
บ่ซกก็ได้ มันเจ็บ ยอมเอง
<laughs> เจ้าคือสิใจง่ายแท้
โตนะเนาะ ยอมเอง ว่าสิซกเลย ยกมือขึ้นยังสินบแล้วว่าบ่ให้ซก สิยอมเอง
เจ้าคือสิใจง่ายแท้
เอา คันหมู่ซกมันเจ็บเนื้อเจ็บโตเนาะ
อย่างน้อยก็ขัดขืนแหน่เฮ้ยเนาะ ขัดขืนแหน่หน่อยหนึ่งก็ได้
หน่อยหนึ่งจ้ะ
มันจังมีรสชาติ สิลง คันลงมาหา ลงมาหาในเนื่องในโอกาสอิหยังคะ
คิดฮอดซื่อๆ นี่แหล้ว
เอา ก็ว่าบ่ได้ทันฮู้จักกัน สิบ่คิดฮอดอิหยัง
ไปหาแล้วก็กลับพุ้นแหละ
เอา บ้าบ่ มาหาเพิ่นสิกลับ
เห็นปุ๊บ เห็นปุ๊บแล้วขี่รถกลับก็แล้ว
บ่ได้เห็นปุ๊บก็เลอตายเมือปะปะ
บ่
<laughs> มาเหลียวเห็นหน้าแล้วปะว่า ระยะ 10 เมตรปะว่า เลอตายเมือเว้ย ขนหัวลุก ขนหัวพองปะว่า
ไกลบ่บะ
มันก็บ่ไกลเลยล่ะ คันอยากมา สิถามหาว่าไกลว่าไกลหยัง
จะหลงทางมาซะดอก
เอ้ย สิมาหลงมาเหลง ย่านแต่เจ้านั่นแหละหลงเข้ามาอยู่ใน นี่แต่หลงข่อยนั่นติ เออ หลงหัวปักหัวปำ
ไปแล้ว
นึกว่าสิลงมาหาหญิงเฒ่า
บ่ สิไปหาเจ้า เดี๋ยวนั้นเจ้า
แม่นบ่
FC ได้นี่ FC ได้นี่
สิบ่ย้านข่อยบ่
บ่ เพราะว่าเบิ่งแต่ในคลิป เซาย้านแหละ
เจ้าฮู้จักข่อยมาจักปีแล้ว
เจ็ด แปด เก้า 5 ปีแล้ว
เจ็ด แปด เก้า พันเหลือห้าหนึ่ง
เอ้า 2017 8 9 20 เอ้ย 20 21
เหรอ
เอาเบิ่งในแชทนี่ล่ะ
แชทได้ปีใด
2017
โธ่ ไปสิไปจื่อ
มันก็มีอยู่เวลาแชท
2017 จักปีแล้ว หลายปีแล้ว
7 8 9 20 21 5 ปีแล้วนี่
5 ปีแล้ว ฉันลบทิ้มแล้วมั้ง
แต่ว่าของฉันยัง
ของฉันยัง
ฉันให้ดู
สงสัยยังเมาค้างมาจาก
เอาแล้ว
แม่นบ่
เราเมาแล้ว
เมาค้างแล้วแหละ อันนี้นะ
มันบ่ค้างมันติ มันเซาค้างแล้ว
ลงแล้วบ่
ลงแล้ว เพราะว่าลุกนึ่งข้าวแต่ 5 โมง ป๊าด ข้าวสุกแล้วก็อาบน้ำ
พี่น้องคะ ผู้ใดได้เป็นลูกเขย หรือสิได้เป็นลูกใภ้ ผู้นี้ลูกนึ่งข้าว อยู่เฮือนบ่มีผู้ลูกนึ่งบ่คะ
มีอยู่ค่ะ แต่ว่าลูก
เจ้าน่ะเป็นลูกนึ่งข้าวก่อไฟ คือดีแท้เด้ ผู้ใดได้เป็นลูกเป็นผัวนี่คือสิบ่ลำบากแล้ว มีผัวลูกนึ่งข้าวสู่กิน ก็สำบายแล้วเนาะ เฮ็ดแนวใดเด้ สิมีบุญได้เป็นลูกเป็นผัว
<laughs>
<laughs>
ดุอยู่บ่แหละเจ้านะ
ดุ ดุไป
ดุอะไร
ดุไป
นี่ในสอนล้างกันได้ไปพอ
ฮะ เจ้าได้สิสอน
ไปได้เป็นคนสอน
ก็เป็นคนขับแต่ว่า เออ เจ้าก็เป็นช้างเท้าหน้า
ย่างแล้วบ่มีคนสอน บ่มีคนขับ ย่างนำกันนะ
ย่างซ้อนท้าย ย่างซ้อนท้ายหรือย่างเฮียงกัน
ย่างซ้อนท้าย
<laughs> ฉันว่าเธอยัง
อาบน้ำอาบในหรือเปล่าเนาะ ฮะ
ฉันว่าเธอยังค้างอยู่นะเนี่ยนะ
ลงแล้ว
ลงแล้วบ่
ลงแล้ว
มันค้างอยู่หรือเปล่า
ลงแล้ว ยังไม่ได้ทานข้าวเช้าเลยนี่ ยังบ่ทานข้าวเช้าเลยนี่ บ่ทันอยากนะ
9 โมงแล้วนะ 9 โมง 15 แล้วนะ ยังบ่กินข้าว เออ ไปหากินได้แล้ว คุยโดนเกินไปแล้ว ชั่วโมงหนึ่งแล้วนะ
กินหลายก็ย้านอ้วน
เอามาพี่ความอ้วนนั่น จะสิกิ้งไปโลด
บ่ได้อ้วนปานใด แบบ มันเต็มๆ หน่อยหนึ่งซื่อๆ มันแบบ
ย้านพัดย้านอ้วน
โล 50 57 โล
อาสาหมูแล้วนะ เป็นตาหักตะกุยอยู่
ส่วนหลายก็สิบ่มีเสื้อผ้านุ่งซะแบบ เสื้อผ้ามีแต่นุ่งแบบ หุ่นแบบพอดีพอดี
ก็ห่อเอา ซื้อผ้าน่ะมาห่อเอา
หรือว่าบ่ด่วนแฮงๆ นุ่งแบบซูโม่ นุ่งแบบอันเห็นบ่ แบบเขาเจ้าอิหยังเกาะ
กีฬาซูโม่
แล้วเขาเจ้านุ่งฮัดเอาแต่ของน่ะเด้ เขาเจ้าแบบอยู่กันน่ะเด้
แน่มันค้าง เน็ตเธอค้าง โอ้ย จะไปทำอะไรอ่ะ เออ นอนมามืดมื้อบ่ มื้อนี้บ่ไปไส
มื้อบัดมื้อไปเล่นนำอย่าถ่ายคลิปเด้อ
โอ้ย สิมาอีหลีบ่นะคะ
ไปแท้ ไปแท้ บ่มีสัจจะ คันสิไปคือไป
แม่นแต่บ่ ถ้าเบิ่ง สิถ้าเบิ่งมื้อมาจังว่ามา
มีสัจจะได้ คันเอ่ยว่าสิไปแท้เลย คันเอ่ยคำใดคำนั้น แต่ไปทำบุญทำทานคือกัน คันเอ่ยปากว่าสิไปทำบุญแหละ ฝนตกก็ยังแข่งไป
แต่ว่า ย่างเลย
บ้านไกลบ่
5-6 กิโล ยังไม่เห็นมา ไม่เห็นมีวี่แวว
มื้อข้อยจะไปเล่นนำ เพราะว่าเจ๊สิไป
ไปไส
หาเจ้า
บ่เลย เอ๊ะ ข้อยสิมาหยัง มันมีธุระปะปัง โทรมาเหิงๆ แบบนี้ แฟนบ่ว่าบ่คะ
แฟนบ่มีแฟน
ใช่เหรอ
หน้าตาผู้หล่อผู้มีแฟนดอก เสา
หล่อกว่านี้ก็เสาไฟแล้ว สิเอาหล่อส่ำใดคะ บ่าวไซ บ่าวไซขี้ทูดบ่นี่
บ่ได้ บ่จั่งซั้น
คือก็ได้ยินหมู่เอิ้นว่าบ่าวไซขี้ทูดนะบ่ อีหยัง
บ่
อ้าว ลาวเป็นขี้ทูดติบ่
บ่เคยเว้า หมู่บ่เคยเว้า
ลาวก็เป็นขี้กากหน่อยเดียวนึงนะ
บ่ได้เดียวได้ล่ามไปเบิด เบิดโตเลย
อ้าง
บ่เคยเป็น บ่เคยเป็นจำพวกนั้น
วันนี้วันดี มีผู้บ่าวโทรหา โอ้ย นี่บ่เนื้อคู่เจ้ศรีบ่จักเนาะพี่น้องค่ะ ได้ข่าวว่าเพิ่นก็มีช่องมีช่องนะคะ บ่าวไซขี้ทูดนี่เพิ่นก็มีช่องมีช่องของเพิ่นนะคะ แต่บ่ฮู้ช่องอิหยังช่องของเพิ่น
บ่แล้วบ่าวไซขี้ทูด
บ่ เจ้าก็มีช่องติ
มี มี
ช่องอิหยัง ช่องคลอด ช่องอิหยัง
ช่องยูทูบ
เหรอ ชื่อช่องอิหยัง
ชื่อบ่าวไซ บ่าวไซภาษาไทย แล้วก็ยาว่าง แล้วก็ภาษาอังกฤษ SAI
เหรอ เปิดมากี่ปีกี่เดือนแล้ว
2-3 เดือนแล้ว แต่ว่าไม่มีคนดู
เออ <laughs> ผู้ติดตามจักพันล่ะคะ
โอ้ เรื่องผู้ติดตามนี่บ่ถึงพันเลย แต่ 100 ยังบ่ทันถึง
<laughs> เดี๋ยวก็ถึง เดี๋ยวก็ถึง สิยากหยัง
เลขหลาย
มันเกี่ยวกันหยังกับขี้ร้าย เออ เธอก็ทำตัวคือสาวพรติ เฮ็ดคือสาวพรนั่นเด้
อันนี้ก็
มื้อนี้ก็ยังบ่ทันได้ไปไสเลยค่ะ ยากนำบ่ว่างนะคะพี่น้องค่ะ ผู้บ่าวน้อยโทรหานี่นะ เอา สิไปไสก็บ่ได้ค่ะ สิไปห้องน้ำก็ทั้งยาก บ่ให้ไปค่ะ คันโทรมาแล้วก็บ่อยากวาง สิวางหรือบ่วาง สินอนแล้วได้
ว่างอิหยังก็ มันก็ 2 ชั่วโมง คุยกันก็ 2 ชั่วโมง ว่างไปแท้
<laughs> ก็อยากนอนพักผ่อน มื้อนี้อุตส่าห์ว่าสิพักผ่อน เมื่อยค่ะ
หนาวดีเด้นี่ ต้องการคนกอด
บักหวาน ผ้าห่มบ่มีบ่
มีกับอุ่นคือคิงคนกอดดอก
ก็เอาเมียติล่ะ เอาเมียมากอด
บ่มีคนเอานี่แล้ว
เว้าคือ
หรือว่าเนื้อคู่บ่ทันเกิด เป็นจั่งใด
ห่วย จะว่าแต่มันสิเกิดแล้วมันสิตาย บ่จัก
หรือว่าเกิดแล้วก็บ่ทันพ้อกัน สิตายปะแล้วเนาะ
เนื้อคู่บ่แม่นมันสิตายปะแล้วบ่ โอ๊ย
หนาวๆ นี่เจ๊ศรีอาบน้ำอยู่บ่เนาะ
บ่ เซ็นไว้ เซ็นไว้
โอ้โห เปลืองน้ำเลยช่วงนี้เนาะ
บ่เปลือง บ่เปลือง
บ่ว่าแต่บ่เปลืองน้ำ ไฟก็บ่เปลือง พัดลมก็บ่ได้เปิด หยังก็บ่เปิดเนาะ
เออ ก็แม่นแล้วเฮ้ย
แอร์ก็บ่เปิด พัดลมก็บ่เปิดเลยช่วงหนาวๆ นี่ ประหยัดไฟประหยัดน้ำเลย
ก็แนวมาเลย
ประหยัดฮอดน้ำมันรถไปพู้นแหล้วเนาะ <laughs> การไป แม่นบ่
โอ้ย แค่นี้ก่อนติล่ะ เธอบ่เบื่อติ คุยไปเดี๋ยวเลยนะ
มันพอกระเทิน 2 ชั่วโมงปลายเลย ฮอด 3 ชั่วโมงแล้วก็ว่าง
3 ชั่วโมง คุยไปตายบ่
แม่น โอ้ย
โว้ คุยโพดโพ คุยแค่ 3 ชั่วโมง